ก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็เตรียมผลไม้9อย่างชุดหมากพลูก็ไม่ได้ถือฤกษ์อะไรนะคะบอกโทรศัพท์ไปหาแม่แม่บอกว่าพฤหัสศุกร์เนี่ยดี มารดาก็ให้ศีลให้พรก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตาและย้ำว่าไม่เคยไปไหนเลยอยู่กับนายกตลอดนายกไปไหนก็ตามไปด้วยนายกเป็นคนจงรักภักดีรักชาติรักบ้านเมืองรักประชาชนคาดหวังในตัวนายกนายกเป็นคนที่มีความเมตตาและส่วนจะแบ่งงานอะไรให้ดูตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการปูทางการเมืองเพื่อจะตามนายกไปอยู่รวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าคุณธนกรก็บอกว่านายกบอกว่ายังไม่รีบตัดสินใจ ยืนยันว่าการรับตำแหน่งไม่ใช่การปูนบำเหน็จนะนายกแต่งตั้งใครไม่ได้มองว่าคนใกล้ตัวใกล้ชิดปกป้องปูนบำเหน็จไม่ใช่นะส่วนเสียงในสภาก็ยังเป็นหน้าที่ของคุณอนุชานาคาสายละค่ะนะอันนี้ก็เป็นคุณธนกรนะก็กวนธนกรวันนี้เนี่ยเขาเรียกกวนธนกรเลยนะคะที่ไปกับคุณธนกรนี่ประกอบไปด้วยพยมพงเพชรสงขลาเขต3สัตราศรีปานสงขลาเขต2